ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับกับ ZM BomBay เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะมาผสมให้ดูนะครับ เป็นผสม ก็คือว่าเอาของ unique Shinobi นะครับ เอาของ unique Shinobi นะครับ ไปผสมให้ได้เป็น item rare นะครับ เป็นของ rare นะครับ แต่ rate เขาบอกว่ายากมากนะครับ แล้วก็ใช้เงินลงทุนก็พอสมควรนะครับ ก็กดประมาณ ห้า ทีนะครับ ก็ขอให้ติดสักชิ้นหนึ่งก็ยังดีนะครับนะครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะครับนะครับ เดี๋ยวผมมีใบนี้สองใบนะครับ ใบ จี อี นะครับ ก็เดี๋ยวจะเอาใส่ตอนผสมหมวกกับผ้าคลุมนะครับ แต่พวกนี้ก็ปล่อยเซอร์ไปเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ว่าจะติดสักชิ้นหรือเปล่านะครับนะครับ นี่นะต้องเดินวนด็อกเตอร์ก่อน วนเครื่องนี้ก่อน เป็นเคสนะครับ เป็นเคสย้ายเซิร์ฟแป๊บ ย้ายเซิร์ฟก่อน มันแพงนะครับ เพราะว่าชิ้นหนึ่งก็หลายหลายบาทอยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดติดก็หลายพันนะครับ หลายพัน หกส่วนหน้านี่น่าจะชิ้นละสี่ห้าพันได้ ชิ้นละสี่ห้าพันได้นะครับ สำหรับหกส่วนหน้า ส่วนแหวนนี่ก็ประมาณ เก้าพัน ถึง หมื่นสองพัน อันนี้ผมขายไป หมื่นหนึ่ง หมื่นหนึ่งพัน หมวกนะครับ ส่วนหลังนี่ไม่แน่ใจนะครับ น่าจะหมื่น หมื่นขึ้นนะครับ หมื่นขึ้น หมื่นขึ้น เดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะครับ เดี๋ยวเอาหน้าก่อน ช่วย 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 ช่วยทีเหอะ ด็อกเตอร์ ช่วยทีเหอะ โอ้โห เนี่ย พอมันแตกเนี่ย มันหายไปสองชิ้นเห็นไหม มันจะหายไปเป็นผงโดยที่ไม่ได้อะไรกลับคืนมาเลย เดี๋ยวเอากางเกง ยากนะครับ นี่มาทำให้ดูก็เป็นน่า น่าจะเป็นคลิปเดียวที่ ที่มาทำนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะใช้เงินเยอะ แต่ผมเปิดได้ไง เปิดได้บ้าง รับร้อนมาบ้าง ไปดูกันครับ โคตรยากเลยเป็นไง ยากจริง เหลือโอกาสอีกแค่ห้ารอบนี่เราห้ารอบเท่านั้น ยากมากนะ จริงๆ ยากแบบไม่น่าทำ หาซื้อจบกว่า ไปหาซื้อตามกลุ่มหรือในเกมอะไรอย่างเงี้ย ผมว่ามันจบกว่า ถุงมือ โอ้เขาบอกว่าเขาไม่ได้ใส่ ไม่ได้ใส่ใบ ใบมันจะบวกเพิ่ม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็เซฟของให้ของหายไปแค่ชิ้นเดียว เขาทำกันยังไง เขาบอกเขาไม่ได้ใส่ใบ แล้วมันติดได้ยังไง เนี่ยมันไม่ติดนะ อ่ะติดแล้ว โอเค ติดมาชิ้นหนึ่งนะ ติดเลย บ่นทีติดเลย นะ ก็ประมาณสี่ สามพันห้าถึงสี่พันห้าได้นะ ส่วนผม ส่วนผมก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวต่อไปเนี่ยผมอยากให้มันติดนะ อยากให้ส่วนพวกนี้มันติด มันจะได้หาชิ้นอื่นง่ายไง ผมจะใส่ใบด้วย กดเลย ติดครับ แน่นอน ติดครับ หมวกมา หมวกมาแล้ว หมวกแหวน เดี๋ยวหลัง เหลือหลัง ขอให้ติดเถอะ ถ้าเกิดติดนี่ปิดคลิปแบบโหโคตร โคตรฝันดีอะ ถ้าเกิดติดแม่งเป็นอะไรที่แบบเวอร์อะ จริงๆ เราต้องมีความเชื่อ ทุกอย่างต้องมีความเชื่อ เดี๋ยวผมขอรีตัวแป๊บ ถ้าเกิดเรามีความเชื่อมันจะติด มันต้องติด เชื่อผม มันต้องติด มันต้องติดนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามคอมเมนต์อะไรมาก็ได้นะครับ มาพูดคุยกันนะครับ ผมประจำเซิร์ฟ สิบสอง นะครับ มาพูดคุยทักทายกันได้นะครับ ติดหลัง โอ้โห หลังไม่ติด อืม เหนื่อยใจ ถ้าเกิดหลังติดมันแบบว่าเราไม่ต้องไปดิ้นรนอะไรแล้วอะ เดี๋ยวลึงเลย เจ็ด เอ็ม ถ้าเกิดหลังติดเนี่ย คือเรามี เรามี เรามีนี่แหละ ไอ ไอสามส่วนเนี่ยมันหายากนะครับ มันหายาก ถ้าเกิดเราติด เราติดหลังมาเนี่ย คือจบเลย เราจะสามารถทำให้มันได้ครบเซตได้นะครับ ใช้กล่องห้ากล่อง แต่พอเราไม่มีใบเนี่ย มันก็ถ้าเกิดเราผสมไม่ติดเนี่ย มันก็จะแตก คือโอกาสมันน้อย โอกาสมันน้อย แต่ใบมันแพงไง ใบมันพันห้า พันห้า ใบ ใบ จี อี อ่ะ พันห้า เดี๋ยวผมขอโค้งก่อน รับใบ จี อี สิบ จากใคร แป๊บนะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเผื่อมีคนขาย ผมอยากให้มันติดไง ถ้าเกิดมันติดเนี่ยสามส่วนเนี่ย คือสามส่วนเนี่ยมันพอได้หลังมันเนี่ยคือทุกอย่างมันจบเลยไง เพราะว่าพวกนี้มันหาง่าย มันไม่ค่อยยากเท่าไหร่หรอก แต่หลังเนี่ย โค้งไปแล้ว หายาก ใครเปิดได้ก็ขายเลย พันสามถึงพันห้า ผมได้มา พันสาม พันห้า ราคาที่รับมา ไม่มี นั้นเราไปลุยเลยดีกว่า นะ เสียเวลา ยากอะ แต่ถ้าเกิดติดแบบ มันต้องติดดิ เราเชื่อไปแบบเนี้ย นี่เห็นป่ะ มันหายไปสอง เห็นป่ะ แตกเลย แต่ไม่เป็นไรนะ ถือว่าไม่เป็นไร ผมพอพอภูมิใจอยู่ เพราะหมวกนี่ประมาณหมื่นหนึ่ง ผมประมาณ สามพันห้า ถึง สี่พัน แต่แหวนเนี่ยผมเปิดได้เอง ผมเปิดไข่เจ็ดสิบกว่าฟอง แต่ไม่ได้ทำคลิปออกมา ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ นะครับ ZM BomBay นะครับ ขาย M ขายสว่าน ขายไข่ และก็รับร้อนนะครับ และก็รับจัดทำเซตต่างๆตามงบนะครับ นะครับ จัดทำของสายวอสาย พี วี พี ติดต่อได้นะครับ ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ